สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อเป่ง เป่งหรือสเต็งนะ
สเต็นส
ส
สเต็ง
เต็น
เต็งนี่คุณ
เต็งพ่อ
สุทธิวงศ์
แม่
เต็ง
เออประภาพร
คุณแม่ ประภาพร
สุทธิวงศ์
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กิตินะครับมาเจอลูกค้าของไพรัตทรงไทยครับใน อำเภอวานรนิวาส
ครับผม
จังหวัด
สกลนคร
นี่คือลูกค้าของพี่ไพรัตโอเคครับ
ครับ
วันก่อนสัมภาษณ์ไปแล้วนะรู้ไหมว่าคนดูมากกว่า
ครับผม
ดูบ้านดูพ่อเยอะกว่าอีกผมยังน้อยใจอยู่เลยครับท่านผู้ชม
<laughs>
น้อยใจที่ว่าคนดูพ่อมากกว่ากลับมาดูบ้าน
โอ้ ก็ขอกราบขอบพระคุณมากครับ
ครับผมวันนี้กิติครับมีโอกาสมาอำเภอวานรนิวาสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ สกลเนาะ
ครับจังหวัดสกล
เหตุผลที่มาท่านผู้ชมรู้ไหมคืออะไร พ่อสั่งซื้อบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ครับครับครับ
ครับผมไม่ต้องบอกราคารู้กันแล้วลงคลิปไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ทรงไทยถือว่าเป็นเรือนหมู่แล้วกัน
ค่ะ
ตัวยูดีกว่าเพราะมันหลายหลังแล้วลักษณะคล้ายๆ
ค่ะ
เออ
ตัวยู
ค่ะ
มีซุ้มบันไดมี ศาลามีห้องโอ้โหเยอะเลย
เงินมันก็เพิ่มไปเรื่อย
ใช่ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากพ่อได้บ้านหลังนี้
ๆครับ
สั่งซื้ออีก สาม สามสามหลัง
สามหลัง
สามหลังนะท่านผู้ชม
สามหลังใช่ไหมข้างหลังนะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปสองคลิปสามนะคลิปนี้ขอสัมภาษณ์พ่อก่อน
เออ ครับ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 
ซื้อหลังหนึ่ง
ครับครับ
ลามคิดยังไงไปซื้อหลังสองหลังสามและหลังสี่ข้างหลัง
หลัง สี่
นี่ฮะท่านผู้ชม ลูกค้าพี่ไวรัส
ไทยรัฐส่งไทยนั่นแหละที่
ติดใจอะไรไพรัตถึงได้สั่งบ้านเยอะขนาดนี้
โอ้เขาทำสวยทำสวย
ทำสวย
แล้วไม้ก็สวยไม้สักทอง
โอ้
ไม้สักทอง
แม่ สุ
ปะ
ประภาพร
ประภาพรนะไม่ใช่สุนะ
นะ
ทำไมแม่ไม่เบรกพ่อ
เออ
ว่าอย่าซื้อขนาดนี้
ก็ไม่เบรกไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาตั้งใจลูกชายเขาจะตั้งใจ
เออ
อ๋อคือจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่อยู่
ตั้งใจจะทำ
เออ
แล้วนะ
ค่ะลูกชายเขาทำเขาอันนี้แล้วก็ทำไปเรื่อย
โอเคนะ เอ่อมีความสุขไหม
ครับ
ได้บ้าน
ๆค่ะ
ครับ
ไอ้หลังแรกเนี่ยคุณพ่อมีความสุขแล้วผมมาสองสามสี่นี่ไอ้สองสามแล้วก็สี่เนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลย
สี่ ยังไงอ่ะ
กิตินึกไปไม่ถึงนะท่านผู้ชมว่าคุณพ่อจะสั่งนี่ถามจริงที่จะสั่งต่ออีกไหมเนี่ย
ก็ยังคิดอยู่เออเพราะที่มันหมดไปแล้ว
อยากคิดอยู่ โอเคครับ
ที่ที่หมด
โอ้โหลูก
มันหมดแล้วนะมันหมดแล้วนี่ทำที่ โล่ง
ไม่ต้องแล้วเอาตรงนี้อีกหลังหนึ่งเป็นเรือนรับรอง
โอ้ยมันเยอะ มันเยอะแล้ว
ท่านผู้ชมครับผมนี่คือลูกค้าของพี่ไพรัตน์ทรงไทยอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับท่านผู้ชมวันนี้กิติต้องมาอีกรอบหนึ่งก็คือเกิดจากคุณพ่อสั่งหลังสองก็คือ ทางเข้าอ่าก็คือซุ้ม
ครับ
ลุ่มประตูแล้ว
ประตู แล้วก็โรงรถเป็นทรงไทยนะท่านผู้ชมแล้วก็มีอีกหลังหนึ่งคือเอามาครอบนะมันเป็นโครงเหล็ก
ครับครับครับเป็นโครงเหล็กเอามา
หลังใหญ่
ค่ะ
ครับใหญ่
ครอบแล้วก็มีการบิ้วตีฝ้าเพดานให้ใหม่
ค่ะ
ครับครับ
ทางเข้าบ้านหลังเก่า
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่า
หลังสอง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็กำลังทำย่อยอยู่
อ่าทำไมอย่างนี้นี่งานนอกของพ่อ
ก็ก็เป็นเป็นทรงไทยเหมือนเหมือนกัน
ตรงใจเหมือนกันหนูจะมีงานนอกเดี๋ยวไม่ได้
เออ เออ
จะขึ้นบ้านใหม่อยากจะมานะเนี่ย
เออต้องมาแน่มาแน่ต้องเชิญแน่เลย
โอเคครับนี่คือคุณพ่อสเปง
เชิญนะเชิญทั้งสอง สเตนสเตน
สเต้น
สเต็ง
เต้น
สเตนสเตน
โอเคฮะตามนั้นท่านผู้ชมและคุณแม่
สเตนสุดประภาพร
ปภาพรค่ะ
ครับขอให้ทั้งสองคนมีความสุข
สเตนสุดที่วง
ค่
มากๆ
ครับครับ
ะขอบคุณ
นะครับ
ขอบ
ค่ะ
ขอให้อยู่โอ้โหอยู่บ้านมีความสุขคนเราก็แค่นี้เนาะ
ขอบคุณมาก ครับครับครับ
ค่
ครับ
ขอได้มีความสุขโอเคนะ
ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วลูกชายนะเป็นคนทำให้พ่อแม่
ค่ะลูกชาย
ครับครับ
<laughs> โอเคนะขอบคุณพี่อ้นขอบคุณพี่อ้น
ครับครับ ครับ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 
ค่
ที่สั่งที่
ครับ
ะ
สั่งบ้านทรงไทยของไพรัชทรงไทยครับท่านผู้ชม
ครับครับครับ ครับครับ
อาจจะไม่ได้ผมไม่ได้มีสคริปต์ผมถามสดๆโอเคนะ
ค่ะ
ครับ
มีอะไรจะฝากมั่ง
ลูกชาย
โอ้
กว่าคนแรกก่อนพี่อ้นลูกชาย
เออที่ที่ที่ช่วยเออ
เอ อต้องกว่าคนนี้นะ เออที่คนนี้ที่ช่วยนะ
ช่วยทำบ้านให้
ช่วยช่วยอะไรช่วยออกทุน
กลับบ้าน
เออ
ทรัพย์
ออกออกแล้วก็พ่อก็ก็มีก็มีบ้างแต่แต่ลูกชายเออ
โอ้ ครับผม ครับ
เยอะ
ผมก็รู้ว่าพี่อ้นแกมีความสุขที่ได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่
เออ ครับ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 
นะครับแล้วก็คนที่สองผมอยากฝากให้ฝากนิดนึงฝากผลงานไพรัชทรงไทยนิดนึง
ครับครับครับ
อ้าวถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากสั่งบ้านทรงไทยให้ดูคุณพ่อและก็คุณแม่เป็นตัวอย่างซื้อหลังหนึ่งมาหลังสองหลังสามโอเคนะ
เออ <laughs> ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ฝากนิดนึง
ครับครับ
ค่ะ
ฝากเลยฝากเลยฝากฝาก
ได้ได้
ไปเลย
เออขอไอขอฝากด้วยนะถ้าจะทำบ้านเรือนไทยเนี่ยอย่าลืมไพรัชทรงไทยเอออยู่ที่อำเภอ
ค่ะ
อ่างทอง
ป่าโมก
อ่างทอง
อ่างไออ่างทอง
อ่างทองจังหวัด
อ่างทอง
ครับผม
ค่ะ
จังหวัดอ่างทอง
ครับผมพี่ไปรัฐก็ฝากมาเหมือนกัน
เหรอ
ค่ะ
บอกว่าขอขอบคุณคุณพ่อและคุณแม่ด้วยที่มอบความไว้วางใจให้
อืม อืม
ไพรัชทรงไทยป่าโมกอ่างทองนะครับก็ดูแลตั้งแต่เริ่มก่อนขายแล้วก็หลังการขายก็จะมาดูแลเรื่อยๆ
ป่าโมกอ่าง ครับครับ
ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็โทรหาไพรัชเลยไม่ต้องโทรหากิติ
ครับครับครับ
<laughs> เพราะกิติไม่มีช่างอยู่ในมือ
เออ
วันนี้ผมก็ขอบคุณมากนะที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้นะและความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
ครับครับ ครับครับ
กิติขอลาก่อนนะครับขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขนะครับ
ครับครับครับ ขอให้ท่านโชคให้โชคดีขอให้ท่าน
โชคดี
ผม
โชคดี
ทั้งสองนะคะ
ครับผมโอ้น่ารักจังเลย
เสร็จแล้วยัง
โอเคครับผม